คนทำกินสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปต้อนรับวันสงกรานต์แล้วกันนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 11 เมษายน 2560 นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำ นมสดปีโป้ช็อกโก้นะครับก็คือเป็นเมนูที่ผมได้ create ขึ้นมานะฮะต่อยอดจากนมสดนะฮะเมนูนมสดนะฮะวันนี้เราจะมีปีโป้นะฮะแล้วก็เราจะมีช็อกโกแลตด้วยนะครับผม ส่วนผสมที่เราใช้ก็มีนะฮะนมสดเมจิพาสเจอไรส์นะฮะฝาสีน้ำเงินนะครับนมข้นจืดนะครับแล้วนมข้นหวานนะครับของคาร์เนชั่นนะฮะ และที่ขาดไม่ได้นะฮะเมนูวันนี้คือปีโป้นะครับ แล้วก็ส่วนผสมส่วนที่เหลือก็จะเป็น น้ำช็อกโกแลตนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนผสมที่เราใช้วันนี้นะครับผมใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับ30 ml ครับผม แล้วก็นมข้นหวานคาร์เนชั่นนะฮะวันนี้เราใช้แค่ 20 ml นะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้เป็นเมนูปั่นนะครับ นมสดเมจิกพาสเจอไรส์นะครับใช้ 30 ml เท่ากันกับนมข้นจืดนะครับ โอเค เราก็จะได้ส่วนผสมที่เป็นนมสดนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราเอานมสดกับปีโป้นะฮะ ไปปั่นในเครื่องปั่นนะฮะเพื่อให้เนื้อปีโป้มันผสมกับ นมสดนะครับผม นี่เราปั่นรวมกับปีโป้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราเตรียมน้ำช็อกโกแลตนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะทำน้ำช็อกโกแลตนะครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการทำน้ำช็อกโกแลตนะครับวันนี้ผมใช้ช็อกโกแลตของบอนช็อกโกนะฮะ เราใช้1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ชงช็อกโกแลตให้เข้ากัน ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับเราจะเพิ่มความ กลมกล่อมหรือว่าเพิ่มความหนึบของรสช็อกโกแลตนะฮะด้วยซอสช็อกโกแลตนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ก็หาซื้อง่ายตามแมคโครทั่วไปมีขายครับ บีบ ซอสประมาณสัก10 ml ครับ ผมตั้งใจจะให้น้ำ ช็อกโกแลตนะฮะมันค่อยๆเยิ้มลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้เราจะใช้เป็นแบบท็อปปิ้งด้านบน แล้วก็เลยเพิ่มความหนักของน้ำช็อกโกแลตด้วยซอสช็อกโกแลตนะครับ โอเคครับก็ให้เราเติมน้ำแข็งใส่แก้ว 18 ออนซ์ไปในน้ำอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆเทน้ำ ช็อกโกแลตที่เราได้เมื่อกี้ลงไปนะครับ แล้วต่อไปเราก็เติมฟองนมเข้าไปนะครับ วันนี้เราจะได้ทั้งหมด 3 รสชาติเลยคือ รสชาติของช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ปีโป้มีออกเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ ความมันๆของนมนะฮะผสมกันโอเค เดี๋ยวเราตบท้ายด้วยฟองนมนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูนมสดปีโป้ช็อกโก้นะฮะ อันนี้เป็นเมนูที่ผมคิดขึ้นมาแล้วก็ปรับใช้เองนะฮะดูฮะด้านล่างก็จะมีน้ำช็อกโกแลตไหลเยิ้มลงไปนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ